ให้ทุกคนสนใจ อย่ามีใครคิดว่า มุ่งทำบุญจงมีแด่ผู้ บุญจงมีแด่ผู้ทำคุณพระ กลมเกลียวเกี่ยว
วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดจัดพิธีเปิดเวทีกลางแจ้ง นฤตยาลัย พร้อมการแสดงโชว์จากนักเรียนนักศึกษาสุดอลังการ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่ลานกิจกรรมวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด นางนิภาโสภาสำริด อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เป็นประธานในพิธีเปิดเวทีกลางแจ้ง นฤตยาลัย เพื่อใช้เป็นเวทีการแสดงฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยมีนางชวีวรรณพันธุ นายทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ ศิลปินแห่งชาติ ผู้ทรงคุณวุฒิ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก นายสุภรากรพานิชกิจผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดกล่าวว่า วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานวิชาชีพเฉพาะถึงระดับปริญญาตรี คณะศิลปศึกษา และคณะศิลปะนาฏดุริยางค์โดยเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนทางด้านนาฏศิลป์ไทย ดนตรีไทย ดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้าน การแสดงพื้นบ้าน และคีตศิลป์ไทย รวมทั้งส่งเสริมการวิจัยสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสร้างองค์ความรู้อย่างมีคุณค่าแก่สังคม เป็นศูนย์กลางบริการทางวิชาการ ด้านศิลปวัฒนธรรม อนุรักษ์พัฒนาสื่อสารและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย และศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายของชุมชนและท้องถิ่น ด้วยเหตุนี้ทางสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ทั้งด้านทฤษฎีและการปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรอาชีวศึกษา และหลักสูตรระดับอุดมศึกษา จึงได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่งล้านห้ แสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ในการก่อสร้างเวทีกลางแจ้ง นฤตยาลัย เพื่อใช้จัดการแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนักศึกษาทุกสาขาวิชา เป็นเวทีให้นักเรียนนักศึกษาจัดการบริหารการแสดง และฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีศักยภาพตามมาตรฐานทางวิชาชีพของหลักสูตร ภายในพิธีเปิดได้มีการจัดแสดงของนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด อาทิ การแสดงนาฏศิลป์ไทยชุดรำเบิกโรงปฐมฤกษ์ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระรามลงสงยกรบ และรามราชสุริยวงศ์ การบรรเลงดนตรีพื้นบ้านอีสาน ประกอบการแสดงชุดระบำกินรีร่อน ท่องเที่ยวอีสาน และปิดท้ายด้วยชุดฟินาเล่ สร้างความประทับใจให้แขกที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดี
การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ
และนี่คือ
ไทยมานำเสนอเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันจากนี้เป็นต้นไปค่ะ